สวัสดีมากๆครับผมเปรมปีเปนนะครับวันนี้จะพาทุกคนไปดูวิธีการทำชิ่งให้นักเตะนั้นวิ่งนำทางนะครับเข้าไปในโหมด practice นะครับ เพื่อไปฝึกซ้อมนะฮะ เข้าไปตรงนี้ครับ ข้างบนทางซ้ายนะครับ ผมจะทำให้ดูในแบบของรูปแบบการเล่นแบบไม่มีปุ่มก่อนนะครับ นี่นะฮะแต่อย่างนี้นะครับดูที่นิ้วผมนะครับผมจะแตะไปทางซ้ายกับทางขวาพร้อมกันนะครับจากการส่งแบบธรรมดาคือเลื่อนทางขวาใช่ไหมครับคราวนี้เนี่ยเรากดไปที่ปุ่มทิศทางในการเลื่อนไปหาตัวละครที่เราอยากจะชิ่งนะฮะนักเตะคนไหนที่เราอยากจะชิ่งด้วยก็เลื่อนปุ่มทางซ้ายกับทางขวาพร้อมๆกันไปหานักเตะคนนั้นครับ นี่คือแบบไม่มีปุ่มนะครับ นี่นะฮะแบบนี้นะครับ และนักเตะจะวิ่งนำทางไปข้างหน้าครับทำให้เรามีโอกาสได้ประตูเพิ่มนะครับตอนทุ่มก็สามารถทำได้นะครับนักเตะก็จะทุ่มแล้วก็วิ่งไปข้างหน้าเรามีโอกาสมากๆนะครับที่จะขึ้นเกมในจังหวะแบบนั้นนะครับ ทุกคนสามารถทำชิ่งได้ครับยกเว้นผู้รักษาประตูนะฮะผู้รักษาประตูจะไม่ทำชิ่งกับเราจะไม่วิ่งนำทางแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทำกับนักเตะธรรมดาแบ็กซ้ายแบ็กขวา กองหลังกองหน้ากองกลางครับ เอาละครับมาที่โหมดมีปุ่มบ้างนะครับ ไปที่ตั้งค่าก่อนเลยครับแล้วก็ Control นะฮะ Control Type ครับแล้วก็ Classic Mode นะฮะ ทุกคนน่าจะส่งกันเป็นอยู่แล้วนะครับ กดไปที่การส่งนะครับแล้วก็เลื่อนปุ่มทิศทางไปหานักเตะที่เราอยากจะทำชิ่งด้วยนะครับ กดแบบนี้นะฮะกดส่งธรรมดาครับแล้วก็เลื่อนปุ่มทิศทางไปหานักเตะที่เราอยากจะส่ง อยากจะทำชิ่งด้วยนะครับ ดูที่นิ้วของผมนะฮะ แบบนี้นะครับ ง่ายๆใช่ไหมครับ กดส่งกดชิ่งแบบนี้ครับง่ายๆเลยฮะ นี่คือการทำชิ่งแบบมีปุ่มนะครับซึ่งใครที่เป็นมือใหม่ก็ลองไปฝึกฝนกันดูในโหมด practice หากยังไม่ชำนาญก็อย่าเพิ่งเอาไปใช้จริงเล่นกับบอทกับคอมไปก่อนครับอย่าเพิ่งเอาไปลงเล่นในโหมดออนไลน์อาจจะทำให้เราเสียจังหวะหรือว่าเสียประตูจากการทำชิ่งอย่างไม่ชำนาญของเรานั่นเองนะครับเอาละครับหากเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่อยากรู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์ให้ปีเป้ได้ทราบครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม